อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องความสุภาพเราต้องมีสมรรถนะเพราะทำงานกับคนอย่างพี่วระพูดนะครับ ถ้า คือถ้าเราส่วนตัวเราได้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกปุ๊บถ้าเราไม่มีสมรรถนะไม่มีทั้งเรื่องเทคโนโลยี ไม่มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็จะเชื่อมเขาไม่ได้ครับนั้นพอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันผมว่าก็อย่างถ้ามันมีโครงการอย่างที่ท่านบอกว่าถ้ามีการอบรมอย่างเงี้ยปุ๊บอะกลุ่มคนที่เขาเชื่อมสัมพันธ์กับเราอย่างเงี้ยครับเราก็เอาเข้าเชื่อมกับกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ให้มันมีกิจกรรมตรงเนี้ยก็อย่างสมมุติถ้าผมมีโอกาสอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติเชียงใหม่เปิดอย่างเงี้ยผมมีเด็กๆสักสี่ห้าคนผมก็ชวนเขาไปอย่างเงี้ยครับท่าน
อืม
ผมก็นึกภาพอย่างเงี้ย
สุดยอดสุดยอด
เออ
มันก็จะเห็นภาพว่ามันไม่ใช่แค่เราพูดแต่ว่าคนอื่นที่ที่แบบเขาทำอยู่แล้วแล้วก็เขาก็มีเหมือนมันเหมือนองค์ความรู้ที่พร้อมอย่างเงี้ยครับเด็กๆเองเขาก็ได้เรียนรู้ก็ได้จับข้อมูลตรงจุดนั้นมาร่วมกันผมว่าเป็นองค์ประกอบอย่างเงี้ยทุกจุดมันก็จะเริ่มจากอย่างนี้พอจุดไหนที่เริ่มเข้มแข็งก็เริ่มเปิดตัวศูนย์กลางก็ลงมาช่วยอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมันจะเป็นองค์ประกอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆและที่สำคัญก็มองว่าอย่างโสดาโพธิสัตว์เนี่ยมันมีความต่างจากชาวโศกตรงที่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นเป็นอีกรอบนึงที่มันกว้างขึ้นพอคำว่ากว้างในคำว่าสุภาพ มองบวกมองชมบวกแล้วก็ให้เกียรติอย่างเงี้ยนี่มันเป็นกลยุทธ์ที่ที่ท่านเสนอมาแล้วเป็นกลยุทธ์ที่นุ่มนวลที่สุดนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง
<laughs>
ใครก็รับได้ทุกคน ที่ที่พวกเรา นะผมเองก็ฝึกเหมือนกันพยายามฝึกดูเขาว่าเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่แบบมันนุ่มนวลที่สุดแล้วครับใครก็รับได้หมด เพราะว่ามันคือทุกคนก็แสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วครับ
เออนะ
การได้รับการ มีพลังใจที่จะทำงานต่อแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในมุมของชาวอโศกเราเนี่ยปุ๊บมันมันเหมือนดูขัดขัดมากเลย <laughs> มันขัดจนแบบ มันก็นะ ถ้ามันได้สองส่วนอย่างนี้ปุ๊บมันก็ได้ทั้งส่วนตนและส่วนรวมมันก็ไปด้วยกันองค์รวมคือผมเคยได้ยินพ่อท่านพูดเหมือนกันว่าในของ ที่พ่อท่านพูดเรื่องขยะครับมันพูดถึงเรื่องสะอาดสว่างสงบเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนตนแต่ว่าถ้าเป็นองค์รวมที่เราจะเคลื่อนไปปุ๊บเนี่ยจะพูดถึงสุภาพสมรรถนะและสุดท้ายก็คือความสามัคคีนี่เป็นของส่วน
เออ
รวมไปทำกับ
เออโอ้ประโยคนี้เด็ดอยู่ที่ไหนเนาะต้องเอามาใช้
เรื่องท่านพูดเรื่องขยะ ก็จะพูดถึงสะอาด
เออ
ก็มีศีลเนี้ยสว่างก็คือพอมันมีศีลมันก็จะเกิดพลังปัญญาพลังปัญญามันก็จัดการกับกิเลสมันก็จะสงบลง
เออ
ทีนี้พอแค่นี้อะไรมันเป็น ตนครับท่านแต่ว่าอย่างเงี้ยพอเราส่วนตนเราได้มันต้องวิ่งไปหาส่วนรวมคำว่าส่วนรวมก็คือเริ่มจากคำว่าสุภาพครับ
เออ
แล้วก็พอ ต้องมีคือโลกเขาเป็นยังไงเราก็ต้องเพิ่มสมรรถนะของเราเพื่อจะเข้าไปเชื่อมกับเขาครับ
อืมอืม
นั้นตอนนี้มันก็วิ่งความสามัคคีก็คือว่าทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันก็ต้องเป็นกลุ่มเป็นทีมเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นพลังองค์รวมนั้นมันก็เป็นองค์ประกอบครบเลยทั้งส่วน
โอ้โห เอาเอาสโลงนี้แหละมาเป็นแกนหลักการเคลื่อนไหวของพวกเราเลย <laughs> สุดยอด
ครับ ผมเห็นอย่างนี้นะครับฟังพี่ ที่พูดก็เออก็เห็นภาพว่าตอนนี้มันมันเหมือนแบบ คือถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันกระแสที่มันถูกวิ่งไปครับมัน มันปะทะกับใครแล้วมันก็เกิดประกายครับท่าน
อืม
พอมันเกิดประกายปุ๊บแล้วมันก็จุดต่อจุดต่อแต่ว่าเราก็ คือเมื่อมันมีกระแสแล้วมันก็จะต้อง เป็นพลังงานครับตอนนี้
อืมอืม
<laughs> เป็นพลังงาน ครับผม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 มองอย่างเงี้ยนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ย วันนี้ผมก็ ก็รู้ว่าวันนี้เป็นวัน ต้นเดือนอย่างเงี้ยครับยังไงก็ต้องมา ผมก็มา
ขอบคุณมาก
เพราะว่าเคย ครับเพราะมันสัญญาไว้แล้วว่าต้นเดือนมันจะมีนี่ก็ต้องมาวันอื่นๆเนี่ยมันยังพอขาดยังลาได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอต้นเดือนจะคุยเรื่องนี้ผมก็จะพยายามเข้ามาเพราะอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งต้องมาให้ได้ครับ
อืม อืม โอ้โห
เพราะมันเผื่อติดมัน อย่างว่าอาจารย์นี่บ้างแต่ผมเห็นความสำคัญว่าโสดาโพธิสัตว์ตอนนี้ มันมันมีรุ่นรุ่น รุ่นคน รุ่นก่อนๆเนี่ยครับที่เป็นหลักให้พวกเรานะครับผมผมมองอย่างนี้นะครับท่านว่าอย่างตัวท่านเองเนี่ยตอนนี้มันเป็นหลักให้พวกเราที่เป็นลูกๆหลานๆอย่างผมอายุสามสิบกว่าเนี่ยผมกำลัง ก็เหมือนดูท่านนะครับองค์ความรู้ที่ท่านให้
อืม
แต่หลายๆอย่างที่ท่านแล้วท่านให้มาตั้งแต่นานแล้วนะครับให้หยอดมาเรื่อยหยอดมาเรื่อยจนคือผมก็ตามมาอย่างเงี้ยผมก็ได้รับมาเรื่อยๆแล้วมองจากอาโยมองจาก
ครับ
ปจู คือหลายๆคนที่เราเห็นภาพร่วมกันอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเขาเป็นหลักให้เราครับ แต่อย่างผมก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะมอง กลุ่มผู้ใหญ่เพื่อจะนำไปสืบต่อครับแต่ในขณะที่เรามองเนี่ยเราก็ทำไปด้วย ทำทำเหมือนฝึกอะครับ
อืม อืม
มาเล่าบ้าง ได้มุมมองบางอย่างกลับไปก็ไปฝึกทำต่อเองครับเชื่อว่าวันหนึ่งก็ ลูกหลานก็ต้องทำหน้าที่ต่อครับ
อืม
ครับตอนนี้ผมตัวผมเองผมได้รับกระแสกระแสที่ที่ท่านแล้วก็โสดาโพธิสัตว์ทุกท่านที่ที่ที่ต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะกระแสเนี้ยผมรับได้ครับ
สุดยอด อืม
แล้วผมก็พยายามที่จะ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ ตั้งใจครับท่าน
อืม
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับสุดยอด